าะ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันจะเป็นโทนสไตล์เดียวกันหมด
ค่ะ
อันนี้นะคะ
ถ้าซื้ออันนี้นะคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าถูกใจนะคะ ซื้อไปเนี่ยไม่ผิดหวังนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อ่าผ้าจะนิ่มมากนะคะ
คือส่วนใหญ่ถ้าซักไปเรื่อยๆนี่ความนิ่มมันก็จะมีเพิ่มขึ้น
ยิ่ง ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วิธีการดูแลคล้ายกับผ้าลักษณะอื่นๆไหมคะของเราลาย
ก็จะคล้ายกันค่ะ ก็คือก็เป็นผ้าฝ้ายยิ่งซักยิ่งนิ่ม แล้วก็เวลาเราใช้สามารถใช้ได้ทุกงานเนาะแล้วก็ไม่ร้อนนะคะ
อืม อืม ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะอันนี้คือความพิเศษของผ้า
อ่านะคะ
แล้วก็สีก็ไม่ตกด้วยนะคะ
ที่สำคัญเพราะว่าเป็นสีธรรมชาติหมดอ่ะเปลือกประดู่บ้างนะคะตัวแก่นขนุนตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ที่สีที่ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ดูนะคะเดี๋ยวใครสนใจอยากจะดูตัวไหนเพิ่มนะคะยังไงก็แจ้งได้เนาะผ่านทางแอดมินของเรานะคะอย่าลืมซื้อสองผืนได้กระเป๋าหนึ่งใบอันนี้ย้ำว่าผืนละห้าร้อยจากราคาปกติห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ส่วนผ้าพันคอผืนเล็กเมื่อสักครู่
ค่ะ
ราคาย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่ตูนค่ะ
ค่ะ ราคานะคะ ถ้าซื้อวันนี้อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทค่ะ
เย้สองร้อยแปดสิบบาทนะจะดูตัวไหนเพิ่มก็ยินดีเลยนะเดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องขวัญไปอีกสักชุดไหม
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
นะนางแบบของเราอ่ะให้ดูก่อน
ได้ค่ะ ค่ะ
ให้กล้องให้ค้างไว้นิดนึงนะให้ชมความงามบางคนบอกมองแต่นางแบบเพลินไม่ได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอฟ ได้นะคะเลขบัญชีพร้อมใช่ไหมพี่เดีย
<laughs>
พร้อมครับพร้อม
อ่าเดี๋ยวจะมีสินค้าต่อไปน้องจะมีเป็นในส่วนของกระเป๋าด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะวันนี้อ c เซสซอรี่มาเยอะผ้าสิ้นผ้าเป็นเสื้อเป็นกระโปรงแล้วก็ยังมีย่ามเอาย่ามก่อนเลยเดี๋ยวระหว่างนี้ให้น้องขวัญไปเปลี่ยนชุดก่อนอ่ะมาที่ย่าม
อ่ามีย่าม อ่า ค่ะ ค่ะ ย่ามนี้ อ่า เนี่ย
เรามีกี่ไซส์คะพี่ตูนจะทำมาแค่ไซส์เดียวใช่ไหม
ย่าม อ่าไซส์เดียวค่ะ
อ่านะคะย่ามเดี๋ยวขอสะพายให้ดู
เท่ากับกระดาษ เอ สี่ นะคะ ความ ความ ความกว้าง
กระดาษ เอสี่ ไหมอ่ะ
ใช่ สำหรับใส่เอกสารโดยเฉพาะเลยนะคะ
น่ารักอ่ะอันเนี้ย
ก็จะมีหลายสีด้วยกันนะคะ
อ่ะพี่ตูนพี่ตูนหยิบได้เลยค่ะ
ค่ะ หลายสีนะคะ
สีส่วนใหญ่ของเราก็จะเป็นสีสไตล์แบบเนี้ย
ค่ะ
เป็น earth tone สีแบบพาสเทลนะแบบเนี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คล้ายๆแบบว่าเขียวๆฟ้าๆน้ำตาลค่ะท่านผู้ชมนะคะใครชอบสไตล์เนี้ยบอกเลยว่าต้องมีของต้องมีจริงๆแล้วก็ใส่ของได้จุนะกระเป๋าสตางค์กระเป๋าเครื่องสำอางผู้หญิงใส่ของจุกจิกจุกจิกได้หมด
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช
ค่วามกว้างขนาดประมาณกระดาษ เอ สี่
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นกระเป๋าที่สามารถอ่าใส่เอกสารนะคะ
ใช่ไหมคะ อ่ะได้
ใส่เอกสารใส่ของ
นี่นะคะ นี่นะคะเห็นไหม
อ่า นี่จะบอกว่า
ลายลาย
ลายนะคะ ลายนี้จะเป็นลายดั้งเดิมนะคะ
ค่ะ
จะเป็นลายดั้งเดิมเลยนะคะ แล้วก็ย้อมสีธรรมชาติจากสีธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
จะเป็นการผสมผสานนะคะ
อืม
จะสังเกตเห็นว่าความดั้งเดิมของเขาก็จะเป็นพวกดอกไม้
ค่ะ
เป็นดอกไม้ป่า
อืม ค่ะ
อ่า เขาก็จะดูจากสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเขา แล้วก็มา อ่า เขาเรียกว่าทอแบบจกนะคะ
คือที่เราฟังจากพี่ตูนมาตลอดเนี่ยจะรู้สึกว่าลวดลายทั้งหมดของที่บนพื้นที่สูงเนี่ย
อ่า
คือเขาจะเอาวิถีชีวิตเขาแหละ
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
มาเป็นลายในผ้าทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ก็ให้เห็นเลยว่าทุกอย่างที่เป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรม มันบ่งบอกออกมาด้วยเครื่องแต่งกายชัดเจน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็อันเนี้ยทำออกมาเป็นย่าม
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่พี่ตูน อ่ะ
อ่า อันนี้
จัดมาเลยแบบเต็มเต็มแรงแรง
จากเต็มๆเลยนะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ วันนี้ลดเหลือ
ไม่ปกติ
ไม่ปกตินะคะ เหลืออยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ
สี่ร้อยบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แนะนำแบบนี้ถ้าอยากได้กระเป๋านี่อีกหนึ่งใบเป็นของแถม
ค่ะ
แนะนำให้ซื้อสองใบหมวกอีกสองใบ
<laughs>
ย่ามสองใบ ใบละสี่ร้อย หมวกใบละหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งพัน
ร้อย ค่ะ
ได้กระเป๋าเพิ่มอีกหนึ่งใบจากทททอุทัยธานี
อีกหนึ่งใบค่ะค่ะทอค่ะ
กลัวท่านผู้ชมไม่ได้ของแถม ทำยังไงก็ได้เขาได้ของแถม
อ๋อ ใช่ใช่
ย่ามนี่มีสีเยอะมาก
เยอะมากค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆให้ดูระหว่างรอนางแบบของเรานะคะ ก็จะมีสีนะประมาณนี้
อ่า น
อ่ะ เดี๋ยวี่ค่อยๆโชว์
ค่ะ
หาหนุ่มๆมาช่วยดีกว่านะ มาช่วยถือนะ ใช้งาน เอฟ ซี ของเราค่ะ พี่เดียมาค่ะ
ผมใช่ไหม
มาค่ะ มาค่ะ นะ นี่นะคะ เดี๋ยวชวนพี่มิตรมาช่วยนะ มาถือด้วย นี่เห็นไหมคะ อุ้ยตาย อันนี้ลงมาจากแก่นมะกรูดนานหรือยังคะ
คลื่นโลมาครับ
<laughs> เออเออเออนะ มา อ่ะ สะพายครั้งนี้อีกนะ อันนี้ใบละสี่ร้อยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ใบละสี่ร้อยบาท ถือว่าเป็นราคาพิเศษ
ไม่มีอีก
เฉพาะในไลฟ์ของเราเท่านั้นนะคะ ถ้าจบไลฟ์แล้วราคาขยับขึ้นเลยนะคะ อันนี้พิเศษจริงๆนะคะ นี่ มาค่ะ ใครชอบสีไหนแบบไหนบอกเลยนะคะ สีสไตล์ธรรมชาติ earth tone ออก
ใช
โทน่น้ำตาลนะคะ
โทนอ่าครีมเขียวอ่อน
ครีมครีม
มีเขียวผสมนะคะ
นะ สี่ร้อยบาท
สีเขียวนี่จากใบหูกวางที่บนดอยอะค่ะ
อันนี้สิ โอ้
เก็บใบมาแล้วก็มาย้อม
นะ สีน้ำตาลนี่คือคือจากเปลือกประดู่ใช่ไหมคะ
สี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สีเหลือง มันจะมีโทนสีเหลือง
อ่าจะแก่นขนุนค่ะ
แก่นขนุน
ค่ะ
นี่นะคะ อันนี้สี่ร้อยบาท
ค่ะ
โห
พิเศษแล้วนะคะพิเศษแล้วนะคะ
หมวกหนึ่งร้อยนะคะหมวกหนึ่งร้อย นี่นะ
พิเศษสุดแล้วนะคะ
สุดๆ
สุดๆแล้วค่ะวันนี้
นะคะ พี่เดียเป็นยังไงสวย F ไหมคะ F ไหมคะ
ครับผมเล็งอยู่ครับเลือกสีอยู่
<laughs> เลย
เล็งอยู่ เล็งอยู่ ตอนนี้ใครจะ F นะคะ สี่ร้อยบาท อยากได้กระเป๋าอีกหนึ่งใบก็ต้องซื้อสองบวกหมวกสองใบเป็น
มุก
หนึ่งพัน บาท
<laughs>
นี่พยายามอยากให้ได้ของแถมจริงๆ
ใช่
นะอ่ะสวยไหมคะ
อ่า
สวยไหมคะนี่
เขาเรียกว่าสะพายอีกรูปแบบหนึ่งต้องแบบสะพายคอ
สะพาย คอก็ได้คล้องคอ
ใช่ครับ
อันนี้เอาไปเก็บอะไรคะ
เก็บแชร์
เก็บแชร์ <laughs> เออนะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีต่างๆนะคะ เผื่อท่านผู้ชม เอ๋พี่ตูนเห็นไหมคะ พี่ตูนก็จะเป็นสีออกน้ำตาลนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคลิปม่วงนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
นี่นะ คือส่วนใหญ่ต่อจากนี้ไปเนี่ย ลักษณะของโทนสีจะไปแนวนี้เลยเหรอคะ บางคนถ้าอยากชอบสีสดล่ะพี่ตูน
ใช่ค่ะ ชอบสีสดก็
เออ
อ่าก็สามารถมีค่ะมีค่ะ
มีไหม สั่งได้
สั่งได้ค่ะ
pre-order ได้
ค่ะ
ของทุกชิ้นที่เห็นทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ย pre-order ประมาณสองอาทิตย์
ใช่ค่ะ
ได้หมด
ได้หมดค่ะ
หมวกก็ได้ บางคนสั่งล็อตเยอะๆอยากได้
โอ้ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ได้เลยใช่ไหม เพราะว่าวันนี้ในไลฟ์เนี่ยร้อย
ค่ะ
ร้อยเดียว ร้อยถ้วนแต่ถ้าจบไลฟ์แล้ว
ค่ะ
ร้อยสามสิบ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ อ่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นยามขอบคุณในแบบด้วยนะคะ
ครับผม
เอฟ กี่ใบคะ
<laughs> เดี๋ยวเลือกสีก่อนครับ
เลือกสีก่อนนะคะ อ่า นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรารอน้องขวัญแป๊บหนึ่งนะคะ คือตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของชิยาคาเรนลิฟวิ่งเนี่ย ก็จะมีหมวก มีย่าม
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีกระเป๋าเพิ่ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ อ่ะ มาดูตัวนี้บ้างระหว่างรอนางแบบ พี่ตูนหาสลับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีกระเป๋าบ้างเสื้อบ้าง อย่างตัวเนี้ยเป็นลักษณะเหมือนเป็นเสื้อคลุม
ใช่ค่ะ
เสื้อกั๊กก็ได้
เป็นเสื้อคลุม
บางคนใส่เป็นตัวด้านในหน่อยนึงนะคะ แล้วก็สวมมาเป็นตัวเนี้ยนะคะ ขออนุญาตอย่างตัวเนี้ย
ค่ะ
เรามีกี่ไซส์คะ
ค่ะ
หรือมีแบบเดียว
อ่ามีหลายไซส์ค่ะก็คือววิธีการสั่งไซส์ก็คือดูจากรอบอกค่ะ อ่าสามสิบสอง
อ๋อ ค่ะ
สามสิบหกสามสิบแปดไล่ขึ้นไปอะค่ะ
อืม อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
อันนี้จากที่เราบอกก็คือจากราคาเก้าร้อยห้าสิบเหลือแปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบนะ
ค่ะ
อันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ เจ้าของมองอยู่นะ จะขายไม่ได้ใช่ไหมคะ
เจ้าของมองอยู่ เจ้าของมองอยู่
<laughs> ผอ
ค่ะ
เอฟ แล้วใช่ไหมคะ ใครอยากจะ เอฟ อีกได้นะ เพราะมีหลายตัว
ค่ะ ค่ะ
เรามีมา ส่วนใหญ่สีนะคะ สี
ก็สามารถสั่งได้หลากหลายสีค่ะแล้วแต่
มีนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นโทน
ใช่ค่ะ
earth tone แบบนี้แหละถ้าใครชอบเอาเป็นว่าชอบแบบนี้
ใช่ค่ะ
สั่งได้เลยซื้อตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ตอนนี้ แปดร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่ได้ครบพันพี่เดีย
ครับผม
ทำยังไงคะ จะได้
ซื้อหมวกครับซื้อ
เสื้อมัว
หมวกใบละ
หมวก
ค่ะ
หนึ่งร้อยอีกสองใบได้กระเป๋าอีกหนึ่งใบ
แล้ว บ๊ายบาย
โอ้โห ทำยังไงก็ได้ให้ได้กระเป๋าค่ะพี่ตูน
ชัวร์ต้องทำกันได้ในกระเป๋า
อ่ะมาที่ชุดของนางแบบเราน้องขวัญโอ้วันนี้มาลุคแบบวัยรุ่นน่ะ
อ่า อ่าวัยรุ่น
ลงกระเป๋า เพราะว่าวันนี้กิจกรรมของเราผ้าทออุทัยใส่ได้ทุกเจนค่ะ
ใช่ค่ะ
เจนวัยรุ่นเจนไหนเราใส่ได้หมด ใส่แล้วให้สนุกมีความสุข
อืม
ลุคนี้เป็นยังไงพี่ตูนอธิบาย
ใช่ค่ะ อ่าลุคนี้จะเป็นการผสมผสานกับอ่า เด็กวัยรุ่นสมัยใหม่เนาะเขาก็สามารถใส่ชิลๆชิๆนะคะก็จะเป็นเสื้อคลุมแขนสั้นนะคะ
ค่ะ อ่า อย่างเสื้อเนี่ยถือว่าเป็นแบบดั้งเดิมป่ะคะพี่ตูน
อ่าเสื้อเป็น
ของชาวกะเหรี่ยงเนาะ ลักษณะแบบเนี้ย
ใช่ใช่ค่ะเป็นดั้งเดิมแล้วก็ ผสมลวดลายปักเข้าไปนะคะให้ดูเห็นความเก๋ของของตัวเสื้อนะคะ
อืม อ่ะดูลายปักเขาเป็นลายดอกไม
ใช่ค่ะ
้
อย่างที่บอกนะคะ
นี่นะคะ
เป็นดอกไม้ป่านะคะ
ค่ะ
อ่า ก็จะเป็นเถาวัลย์ <laughs> นะคะ เป็นดอกไม้ที่อยู่กับเถาใช่ค่ะ
ดูน่ารักเนาะ
น่ารักนะคะ
สีสันก็คือดู soft ลงมาหน่อย คือสีเหลืองนวลๆ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาค่ะพี่ตูนบอกเลย
อ่าตัวนี้นะคะ ปกติราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ
ค่ะ
วันนี้พิเศษนะคะ เหลืออยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ
สี่ร้อย บาทสำหรับเสื้อสีเหลืองอ่อนอันนี้นะของนางแบบค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรนะคะ มีหลายสี
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมาให้ดูได้ไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ
ของน้องขวัญเนี่ยสีเหลืองอ่อนสี่ร้อย
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
สองตัว แปดร้อย อยากได้กระเป๋า
อ่ามา
ต้องซื้อหมวกเพิ่มนะคะ ใบละหนึ่งร้อยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะ อ่า นี่ค่ะ จะมีทั้งสีแดง
มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องขวัญใส่สีเหลืองใช่ไหม นี่ ใครชอบสีสดกว่านี้อีก แดงค่ะ สี่ร้อย
นะอ่า
เหมือนกันไหมคะพี่ตูน
สี่ร้อยเหมือนกันค่ะ
สี่ร้อย บาท
อ่า เป็นเสื้อคลุมนะคะ
เดี๋ยวเรา
เป็นเสื้อคลุมใส่ เราสามารถมีเสื้อด้านในอีกหนึ่งตัว แล้วก็ใช้คลุมได้นะคะ
ได้ นะคะ เก๋ๆ
ใช่ค่ะเก๋ๆ
ใส่คลุมใส่คลุม ไม่คลุมได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
<laughs> คือต้องบอกว่าไซส์เนี้ยค่อนข้างใหญ่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ คนตัวเล็กก็ใส่ได้อยู่แล้ว
ค่ะ ได้อยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าถ้าคนไซส์ใหญ่กว่านี้เรามีไซส์เพิ่มไหมคะ
มีค่ะ ก็ pre-order ได้เลยค่ะ
นะ นะคะ pre-order ได้สี่ร้อย
ค่ะ
บาทค่ะพี่ตูนนะอันนี้พิเศษ
ค่ะ ค่ะ
สีนี้ก็น่ารัก นี่
อ่า พี่มิตร
สีส้ม
อ่าพี่มิตรมา
พี่มิตรมาค่ะ พี่มิตร
พี่มิตรมาใส่
พี่มิตรค่ะเชิญ พี่มิตร เดี๋ยว เดี๋ยวพี่มิตรใส่แล้วมาโชว์หน่อย
อ่า ค่ะ
ขอให้ดูนิดนึง เพราะว่าเราจะเห็นนางแบบแล้วพี่ตูน ว่าใส่แล้วเป็นแบบนี้
อ่า
พอของแบบเนี้ยไม่ใส่มันมองไม่เห็นเนาะ
ใช่ค่ะ
ว่าใส่แล้วจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะพี่เดียค่ะ พี่เดียสีแดงให้หน่อยค่ะ พี่ พี่เดียต้องแดงค่ะ พี่เดีย
ตัดจบ
พี่เดียมาค่ะ พี่เดียมาค่ะ อ่า นะ เดี๋ยวเราจะให้ดู เดี๋ยวเราจะให้ดูคุมมาเลย สีนี้ก็น่ารักพี่ตูน
ใช่ น่ารักมาก
เนาะ อันนี้นี่ก็
นะคะ
pre-order ได้สองอาทิตย์นะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่
ค่ะ ส่วนใหญ่
นะคะ
ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้อ่ะ เป็นประมาณสองสัปดาห์แล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นว่ามีชื่อเรียกไหม เป็นรุ่นอะไร
อ่า อันนี้นะคะจะเป็นเสื้อคลุมนะคะ อ่า มันเป็นรุ่น รุ่นดั้งเดิมอะค่ะเป็นรุ่น
รุ่นดั้งเดิมของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเลยเพียงแต่ว่าสีเรามาพัฒนาให้มันหลากหลายขึ้น
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ละมุนตุ้นขึ้น อ่ะมันดู
ใช่ ละมุนตุ้นขึ้น
เราดูแบบว่านุ่มนวล
ค่ะ
นะ อ่ะ น้องขวัญสีน่ารักนะ หวานหวานเหลืองเหลืองสว่างสดใส
ค่ะหวานหวาน ใช่ค่ะ
สำหรับวัยรุ่น
อ่า
โอ้มาแล้วค่ะ จากคลองสลาวนะคะ คลองท่า
นุ่มจะขึ้น
เดี๋ยวเราให้ดูนาง นางแบบไปแล้ว ดูนายแบบพี่ตูน
ค่ะ
นายแบบมาค่ะ นายแบบมาค่ะ
ไหนแบบ
โอ้โห สาวอีมากับคลองสลาวอ่ะปรบมือต้อนรับนายแบบหน่อยค่ะ
เออ สลับนี่ ค่ะค่ะ
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะคะ
เขาให้เขาให้คุมอ่ะ
นี่นี่ อ่ะให้คุมไว้ก่อน นี่เห็นเลย
อ่าเวลาเราคุมนะคะ
นะ
เราสามารถที่จะติดอ่า
ติดได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าติดด้านบนไว้อันเดียวนะคะ
อ่าติดไว้เก
อ่า
๋ๆเห็นไหมคะว่าเสื้อเนี่ยเขาออกแบบมาผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะคะให้เห็นเลย
เก๋ๆใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกล้องจับภาพมุมกว้างนะคะ ฝั่งนี้เป็นไงคะใส่แล้วผ่องแผ้วไหมคะ
อ่า อันนี้อันนี้เตรียม
เห็นผมใช่ไหมเห็นผมอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยว
อันนี้
เห็นเสื้อหรือเห็นตัวผม
อันนี้เตรียมจะไปจีบสาวคลองสลา
ใช่ค่ะ อันนี้เท่ไหมคะพี่ตูน
เท่มาก
เท่มากเสื้อตัวเล็กไปไหมคะ
ค่ะ ขับ
สั่งสั่งสั่งไซส์ได้ไหมคะ
ขับ ขับสีผิวได้สวยมากเลย
ใช่อ่ะฝั่งนี้ฉันล่ะคะ
เหมือนผมจะไปขี่วินมอเตอร์ไซค์อย่างไงไม่รู้
อันนี้หนุ่มอีมาดีไซน์เนี่ย
ใช่หนุ่มอิมาอีไซนะคะ
เป็นยังไงคะ โอ้โห สีหวานมากพี่มิตร
โอ้ ค่ะเท่มากค่ะ
สี่ร้อยนะคะ F เลยใช่ไหมคะ
เออ
นี่นะคะสี่ร้อยบาทค่ะ
เท่าไหร่นะครับเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยบาทค่ะ
ให้ทุกท่านได้เห็นนะ ที่เห็นทั้งหมดตรงนี้
ค่ะ
ตัวละ สี่ร้อยบาท
ร้อยบาท
เฉพาะในไลฟ์ของเราเท่านั้น
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจบไลฟ์แล้วเดี๋ยวราคาจะขยับ
อ่าอยู่ที่ห้าร้อยเหมือนเดิมนะคะ
ห้าร้อย นะ อันนี้ลดไปหนึ่งร้อย เราให้ถือว่าสนับสนุนพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะคะ
ใช่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง
สถานการณ์โควิด
ใช่ค่ะก็อยากให้
ก็ยังออกตลาดลำบาก
ใช่ค่ะก็อยากให้อ่าพี่น้องกะเหรี่ยงมีรายได้เนาะจากช่วงนี้
เพราะฉะนั้น นะคะ สี่ร้อย บาทถือว่าเป็นราคาเบามากนะพี่เดียพี่มิตร
ค่ะ
เบาไหมคะ
เบาครับรู้สึกเบาเบา
เบาอะไรคะ
เบา <laughs> รู้สึกเบาเบาตัวเบา
เดี๋ยว รู้สึกเบาเบาจริง
ตัวเบามาก
รู้สึกเบาใช่ไหมคะ
ๆอ่า นะคะสวยงาม
อ่า
สี่ร้อย บาทใครอยากดูสีไหนเพิ่มอีก
ค่ะ
เราจัดให้อีกนะคะ มีสีเพิ่มอีกไหมคะ ขอดูสีเพิ่ม ขอดูสีเพิ่มตรงไหน
อ่าแล้วก็จะมีแล้วก็จะมีแบบว่าแขนยาวด้วยนะปุกกี้
อ่ะ แขนยาว แขนยาวมา
อ่าแขนยาว
มา มา มามา เอาตรงนี้เลย
นี่ อ่าอันแบบนี้จะเป็นแขนสั้นอ่า
อ่ะ อ่ะ นายแบบถอดตัวนี้ค่ะ ใส่ตัวใหม่ค่ะ
อ่า อ่า
นะคะ อ่ะ ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราให้ เพราะว่าเดี๋ยวหนุ่มๆจะน้อยใจบอก เอ๊ะ มีแต่ชุดสาวๆหรือเปล่านะคะ เราก็มี มีตัวใหญ่ไหมคะพี่ตูน อ่ะมีอะไรสิ
อ่ามามาส่ง
มาส่งมาเลยค่ะ นะ เมื่อสักครู่อยู่คลองสลาวใช่ไหมคะ ตอนนี้กลับไปที่ไหนคะ
อ่ากลับมาอีมาอีซาย
อีมาอีไซ อ่ะ พี่เดียถอดตัวในก่อน พี่เดียถอดตัวในก่อน มา มา มาค่ะ อ่า นะคะ มาดูพี่มิตรดีกว่า
แขนมันไปทาง
นะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ เป็นยังไงคะ
มันจะสั้นหรือมันจะยาวหรือมันจะใหญ่
ดู ภูมิฐานขึ้นมาบัดดลนะคะ
อ่า
อันนี้เรา อันนี้ตัวเท่าไหร่คะพี่ตูนบอกเลยค่ะ แขนยาว
แขนยาวอยู่ที่อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ
แต่วันนี้
วันนี้เหลืออยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หกร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
แขนสั้น สี่ร้อย แขนยาว หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้สวยงามมากนะ ใส่แล้วแบบว่า เป็นไงคะ ดูเป็นผู้ชายอบอุ่น อบป้าขึ้นมาทันทีนะคะ
อ้าวอันนี้นี่โอ้โหหล่อเลยนะคะคนนี้หล่อเลย
ดูแล้ว หล่อเลยค่ะ